วัดสรุป อาทักทายพี่น้องเลยลูก
หนูเมีย ค่ะน้องอาอายสุกุณาพรเสียงหยกค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีนะคะ ขอเสียงแม่แม่ชาวขอนแก่นแน่จ้า ขอบคุณค่ะ
ครับผมต้นนดลสวัสดีพี่น้องนะครับทางขอนแก่นนะครับผมนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีนะครับจากพี่น้องสู้ผู้สุคนกันละกันครับในครับขอฝากลูกฝากหลานผู้นี้นะครับผมเป็นลูกเป็นหลานเมืองขอนแก่นนะครับผมวันเกิดเมืองนอนอยู่บ้านท่าสวรรค์นะครับตำบลท่าศาลาอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นครับผมใช่ไหมครับขอฝากลูกฝากหลานผู้นี้น้ำเนเด้อครับพี่น้อง
จำไม่ประเด็นกับว่าเปิดจะเจียวเว้ย ครับจะได้ฝากสาวน้อยเมืองโกสุมพิสัย ที่ไหนที่โกสุมบ่ลูก
จ้า
โอ้ย สัมพ่อน้องที่จะออกมาจากบุงนี่
ไม่
เอาลิงน้อยน่ารักเนี่ย
อยากเกิดบ้านไหนขึ้นนานเลยจ้า
เฮ้ย ในร้านว่าว่าไม่ได้สูตรพ่อใจ
อาจารย์นักเรียนจ๋าเข้าใจบ่จ้า
เออเรียกมาตะเกียงตัวนี้ไหม จับได้หมอถ้าบ่ดีว่าดีว่ามีหรอก
บ่จ้า
บ่จ้า
ยาจะแม่งหมูเสีย
ที่ลาสดใจพี่น้องคนพี่น้องเมื่อขอนแก่นเพิ่นมาเบิ่งห้องคนเห็นบ่ ดีใจบ่ลูก
ดีใจจ้าและก็ขอบคุณ แม่แม่ชาวขอนแก่นด้วยจ้าที่มาให้กำลังใจขอบคุณเสียงวิหกในมือนี้จ้า
ครับฝากสาวหน่อยเมือง สารคามนะครับแล้วก็นุ่มหน่อยเมืองมั่นจ่าครับไว้ในออกอกออมใจพี่น้องครับเอาถึงเวลาแล้วครับพี่น้องครับเข้าสู่ช่วงโชว์นะครับแรกจากหมอลำเสียงหกได้ณโอกาสนี้เชิญครับ
ครับพี่น้องแฟนๆครับผ่านไปในช่วงแรกนะครับศิลปินพระเอกนางเอกบางส่วนนะครับออกไปเปิดม้วนถามพี่ทานองครับผมถามพี่ทานองที่กำลังเดินทางมาจากหลายๆสถานที่ครับผมเพื่อมาให้แรงเชียร์แรงใจกับศิลปินหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในค่ำ